จะเป็นยังไงเมื่อพนักงานออฟฟิศธรรมดาเริ่มเบื่อกับชีวิตในทุกๆวันที่เป็นอยู่เลยหันมาสร้างคลับมวยใต้ดินที่มีสมาชิกมากที่สุดในโลกติดตามรับฟังได้ใน Fight Club ดิบดวลดิบ เรื่องเปิดมาที่กลุ่มบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดแห่งหนึ่งพระเอกของเราก็เข้ามาร่วมกลุ่มเขามีอาการนอนไม่หลับและวิตกกังวลเขาได้เจอกับบ๊อบบ๊อบเป็นคนที่ใช้ยาบำบัดฮอร์โมนเลยทำให้ตัวใหญ่บ๊อบได้เข้ามากอดเขาแล้วร้องไห้มันเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการบำบัดแต่พอถึงตาของพระเอกเขาก็ไม่ร้องไห้เพราะเขามาที่นี่เพื่อแก้เบื่อเท่านั้นอาการนอนไม่หลับของเขาเริ่มมีปัญหาขึ้นเรื่อยๆทุกวันเขาเริ่มมีอาการเหม่อลอยในเวลาทำงานเข้าห้องน้ำอ่านหนังสือแต่เขาก็ตั้งใจจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมในห้องด้วยการแต่งห้องเขาได้สั่งเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทั้งหมดชีวิตประจำวันของเขามีแค่การทำงานและไปบำบัดและกลับมาที่ห้องจนมาถึงวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังร่วมการบำบัดเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อมาล่าเธอเข้ามานั่งในห้องเฉยๆและไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมอะไรสิ่งที่เธอทำก็แค่นั่งสูบบุหรี่และมองทุกคนไปรอบๆเท่านั้นวันหนึ่งพระเอกได้เข้ามาเตือนเธอเกี่ยวกับการสูบบุหรี่เพราะจะทำให้เป็นมะเร็งแต่เธอก็ไม่สนใจพระเอกยังตามมาคุยกับเธอไปเรื่อยๆจนทั้งสองคนเริ่มสนิทกันวันหนึ่งเขาก็ได้พบกับคนที่มาทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเมื่อบริษัทประกันที่เขาทำงานอยู่ได้ส่งตัวเขาไปดูรถของลูกค้าที่ประเทศอื่นทำให้เขาต้องนั่งเครื่องบินไปในระหว่างที่อยู่บนเครื่องบินเขาได้เจอกับชายคนหนึ่งเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองและมีความรู้รอบตัวเยอะเขาชอบพูดเกี่ยวกับปรัชญาพระเอกได้เข้าไปชวนเขาคุยเลยได้รู้ว่าเขาชื่อไทเลอร์เดอร์เดนพวกเขาทั้งคู่ได้แลกเบอร์กันขากลับพอมาถึงเขาก็พบว่าตอนนี้ห้องของเขาเกิดไฟไหม้จากระเบิดตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นแก๊สรั่วตอนนี้เขาไม่มีที่อยู่เลยตัดสินใจโทรไปหาไทเลอร์ไทเลอร์ก็เลยชวนเขามาอยู่ที่บ้านด้วยกันพระเอกก็ตอบตกลงทั้งคู่เริ่มสนิทกันมากขึ้นจนพระเอกระบายปัญหาชีวิตให้ไทเลอร์ฟังไทเลอร์เลยชวนพระเอกมาที่หลังร้านจากนั้นเขาก็บอกว่าให้พระเอกต่อยเขาพระเอกก็งงว่าจะทำไปเพื่ออะไรเขาได้เล่าถึงไทเลอร์ว่าเขาเป็นคนที่สนใจทุกอย่างชอบอ่านหนังสือและมีความรู้รอบตัวเยอะเขาเริ่มจากการเป็นคนฉายหนังแต่เขาก็เป็นคนที่กวนตีนมากๆเพราะในขณะที่หนังกำลังฉายอยู่เขาก็ดันใส่หนังโป๊เข้าไปด้วยตอนเขาเป็นพนักงานเสิร์ฟเขาก็ยังทำตัวน่าเกลียดอย่างเช่นการฉี่ลงไปในซุปของลูกค้าแล้วเอาไปให้พวกเขากินกลับมาที่ปัจจุบันไทเลอร์ยังขอให้พระเอกต่อยเขาพระเอกเลยต่อยไปที่หูเขาไทเลอร์ก็โวยวายอยู่พักหนึ่งแล้วเดินกลับมาต่อยพระเอกคืนแล้วทั้งคู่ก็เริ่มต่อยกันหลังจากนั้นพวกเขาก็นั่งกินเบียร์และสูบบุหรี่ด้วยกันแล้วพวกเขาก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นไทเลอร์ได้พาพระเอกไปที่บ้านมันเป็นบ้านเก่าที่เหมือนบ้านร้างข้างในเหมือนไม่ได้ทำความสะอาดมาร้อยปีน้ำประปาที่ขุ่นกว่าน้ำในท่อน้ำเสียแทุกๆวันกิจกรรมของพระเอกกับไทเลอร์คือการไปต่อยกันที่หลังร้านพวกเขาทำแบบนี้ทุกวันจนเริ่มมีคนมาเห็นและทุกๆวันก็มีคนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็มีคนมาต่อคิวเพื่อต่อยกันวันต่อมาพระเอกได้ไปทำงานเขาก็โดนบอสบ่นเรื่องที่เสื้อเปื้อนเลือดและสภาพของเขาที่ดูเหมือนคนไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจตอนนี้อาการวิตกกังวลและโรคนอนไม่หลับของพระเอกเหมือนจะเริ่มดีขึ้นวันต่อมาคนที่มามุงดูเขาต่อยกันก็เริ่มกลายเป็นคนที่ลงมาต่อยซะเองจนช่วงเวลาต่อมาพวกเขาสองคนกลายเป็นคนที่ก่อตั้งกลุ่ม Fight Club ขึ้นมาพวกเขาได้ใช้ห้องใต้ดินที่บาร์เป็นสถานที่เริ่มต้นพระเอกและไทเลอร์ได้ออกกฎของกลุ่มนี้ว่ากฎข้อที่หนึ่งของ Fight Club ห้ามผู้ใดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Fight Club และกฎข้อที่สองก็คือห้ามผู้ใดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Fight Club เหมือนกันกฎข้อที่สามถ้ามีคนบอกว่ายอมแพ้พวกเขาต้องหยุดกฎข้อที่สี่พวกเขาจะสู้ได้ทีละสองคนเท่านั้นกฎข้อที่ห้าพวกเขาต้องสู้กันทีละคู่กฎข้อที่หกพวกเขาต้องถอดเสื้อและรองเท้าเวลาสู้กันกฎข้อที่เจ็ดให้สู้กันไปเรื่อยๆถ้ายังไหวและกฎข้อสุดท้ายถ้ามีใครมาที่ Fight Club เป็นคืนแรกพวกเขาต้องลงมาสู้เป็นคู่แรกจากนั้นกลุ่มของพวกเขาก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีคนรู้จักและเป็นสมาชิกมากขึ้นมันเริ่มจากคนในบาร์แล้วเริ่มลามไปที่พนักงานเสิร์ฟคนขับแท็กซี่ตำรวจและอื่นๆอีกมากมายในทุกๆวันพวกเขาจะมารวมตัวกันที่ Fight Club ไทเลอร์เป็นคนที่ต่อสู้เก่งมากต่างจากพระเอกที่เขามักจะโดนอัดจนเลือดอาบอยู่บ่อยๆวันหนึ่งที่บ้านพระเอกได้โทรไปหามาล่าเธอคิดถึงพระเอกเพราะว่าไม่เห็นเขาเลยที่กลุ่มบำบัดพระเอกก็บอกว่าตอนนี้เขาได้เข้าร่วมกลุ่มใหม่แล้วมันบำบัดเขาได้ดีกว่ามาล่าก็ไม่ได้สนใจและเริ่มเล่าเรื่องตัวเองให้พระเอกฟังเธอบอกว่าเธอเครียดจนตอนนี้กินยาเกินขนาดไปแล้วแล้วถ้าพระเอกไม่ไปหาเธอคงจะตายแต่พระเอกก็ขี้เกียจฟังแล้ววางโทรศัพท์แล้วไปนอนพอเขาเดินออกมาก็เจอกับมาล่าที่อยู่ในบ้านพระเอกได้ถามเธอว่ามาทำอะไรที่นี่เธอก็งงแล้วหงุดหงิดก่อนจะเดินออกไปไทเลอร์ที่ตามมาก็บอกว่าเขาเห็นโทรศัพท์วางไว้แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงกำลังเพ้ออะไรสักอย่างเขาเลยไปหาเธอแล้วชวนมาที่นี่และพวกเขาก็มีอะไรกันทั้งคืนแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรถึงแม้ลึกๆข้างในเขาจะเซ็งอยู่ก็ตามวันต่อมามาล่าก็มาที่บ้านของเขาบ่อยขึ้นเธอได้มีอะไรกับไทเลอร์อยู่ข้างบนห้องเสียงพวกเขาดังมาจนพระเอกที่อยู่ข้างล่างได้ยินวันหนึ่งพระเอกรำคาญมากๆเลยเดินไปที่ห้องของไทเลอร์แต่ไทเลอร์ก็เปิดประตูออกมาแล้วถามเขาว่าจะทำอะไรพระเอกก็แก้ตัวไปว่าจะไปเข้าห้องน้ำพอพระเอกเดินไปมาล่าก็ถามว่าไทเลอร์คุยกับใครอยู่แต่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วปิดประตูมีอะไรกันต่อตอนนี้พระเอกเริ่มกลับมาเหม่อลอยอีกครั้งมันไม่ใช่เพราะที่มาล่ามีอะไรกับไทเลอร์แต่มันเป็นเพราะตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกเหงา วันต่อมาตำรวจก็ได้โทรมาหาเขาและบอกเกี่ยวกับคดีที่ห้องของเขาไฟไหม้ตำรวจได้ถามเรื่องต่างๆกับพระเอกจนพระเอกก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเขาเลยถามว่าเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในการเผาห้องของตัวเองหรือเปล่าแต่ตำรวจก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าเขาแค่อยากถามข้อมูลเฉยๆพระเอกเลยบอกว่าเขาลงทุนซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เพราะอย่างนั้นเขารักเฟอร์นิเจอร์ของเขาทุกชิ้นที่อยู่ในห้องนั้นมากจากนั้นไทเลอร์ก็เดินลงมาพอดีไทเลอร์ที่ได้ยินเลยบอกให้พระเอกพูดว่าเขาเป็นคนระเบิดห้องของตัวเองจะได้จบๆแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจแล้ววางสายไปมาลาที่เดินลงมาก็อวดชุดใหม่ที่เธอเพิ่งซื้อมาเธอบอกว่าเจ้าของเก่าใส่มันแค่ครั้งเดียวแล้วทิ้งเธอเข้ามากอดพระเอกแล้วเริ่มเอามือลูบไล้ไปที่ข้างล่างพระเอกเลยพูดแซะไปว่าชุดนั้นก็น่าจะเหมาะกับตัวเธอนั่นแหละนั่นทำให้มาล่าโมโหมากแล้วเดินออกไปจากบ้านแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรจากนั้นไทเลอร์ก็เดินมาบอกว่าคืนนี้เราจะทำสบู่กันและการทำสบู่ต้องใช้ไขมันสิ่งที่พวกเขาทำคือการไปขโมยไขมันจากคลินิกศัลยกรรมดูดไขมันพอกลับมาที่บ้านไทเลอร์ก็เอาวัตถุดิบต่างๆออกมาวางและสอนพระเอกเกี่ยวกับการทำสบู่แล้วไทเลอร์ก็พูดเกี่ยวกับการบูชายัญมนุษย์ที่ต้องยอมรับในตัวเองก่อนจะเกิดใหม่จากนั้นไทเลอร์ก็ได้ขอมือพระเอกและจูบลงไปที่มือของเขาพระเอกเลยถามว่าทำแบบนั้นทำไมไทเลอร์ก็เทผงด่างลงไปบนมือของเขาทำให้พระเอกเกิดความเจ็บปวดแสบร้อนที่มือเพราะด่างเข้าไปผสมกับน้ำลายทำให้เกิดปฏิกิริยาเผาไหม้ผิวหนังพระเอกพูดขอร้องไทเลอร์ให้รีบเอาน้ำมาให้เขาแต่ไทเลอร์ก็บอกว่าจงอยู่กับความเจ็บปวดและเป็นตัวเองยอมรับในทุกสิ่งตอนแรกพระเอกก็ไม่เชื่อและพยายามจะไปล้างมือแต่ไทเลอร์ก็บอกว่าสบู่ก้อนแรกได้จากขี้เถ้าของฮีโร่ที่ถูกเผาและนำไปลอยน้ำทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเป็นสบู่ขึ้นมาเขาบอกว่ามันเหมือนกับลิงตัวแรกที่ถูกส่งไปในอวกาศถ้าไร้ความเจ็บปวดและการเสียสละเราจะไม่ได้อะไรกลับมาเขาบอกให้พระเอกโฟกัสกับความเจ็บปวดที่เขากำลังเจออยู่แต่พระเอกที่ทนเจ็บไม่ไหวก็บอกว่าเขาจะเอาน้ำมาล้างมือแต่ไทเลอร์ก็บอกว่าถ้าเอาน้ำล้างมือมันจะปวดแสบปวดร้อนและจะเป็นหนักกว่าเดิมไทเลอร์บอกว่าทางเดียวที่จะทำให้หายได้ก็คือใช้น้ำส้มเพื่อปรับค่าด่างให้เป็นกลางเท่านั้นพระเอกเลยต้องยอมทนความเจ็บปวดด้วยตัวเองเขาได้หันไปถามไทเลอร์ว่าทำไมไม่ทำกับตัวเองล่ะไทเลอร์ก็ยกมือขวาขึ้นมาโชว์ให้พระเอกเห็นว่าเขาได้ทำไปแล้วที่มือขวาตำแหน่งเดียวกันกับพระเอกพอไทเลอร์เห็นว่าเขายอมรับความเจ็บปวดได้แล้วก็เอาน้ำส้มมาเทใส่มือให้เขาตอนนี้พระเอกก็ยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำไปและที่ไทเลอร์พูดมาทั้งหมดมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่แต่พวกเขาก็ทำมันไปแล้วจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็เอาสบู่ handmade ไปเสนอขายกับห้างสรรพสินค้าพนักงานบอกว่าลูกค้าชอบสินค้ามากแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ามันทำมาจากไขมันของมนุษย์วันต่อมาพระเอกได้มาทำงานเหมือนตามปกติแต่วันนี้เขาไม่ได้ใส่เนคไท และแต่งตัวไม่เรียบร้อยมาทำงานหัวหน้าก็ได้หยิบกระดาษจากเครื่องปริ้นมาให้พระเอกแล้วถามว่าเขาจะปริ้นของเด็กเล่นแบบนี้ไปเพื่ออะไรในกระดาษมีกฎของ Fight Club อยู่พอพระเอกเห็นเลยบอกหัวหน้าว่ากฎข้อแรกคือห้ามพูดถึง Fight Club นอกสถานที่แล้วเขาก็เริ่มขู่หัวหน้าว่าถ้ายังพูดอีกเขาอาจจะเจอกับตัวอันตรายอย่างไทเลอร์แต่หัวหน้าก็เข้าใจว่าเขากำลังถูกขู่อยู่แล้วบอกให้พระเอกหยุดงานวันนี้เพราะคิดว่าเขาอาจจะเมาในขณะนั้นเองมาล่าก็โทรมาหาพระเอกและบอกว่าเธออาจจะเป็นมะเร็งและอยากให้พระเอกมาช่วยดูให้หน่อยพระเอกก็งงว่าทำไมเธอถึงไม่โทรหาไทเลอร์แต่ก็ตกลงที่จะไปหาเธอพอไปถึงมาล่าก็ให้พระเอกช่วยดูที่หน้าอกของเธอว่าเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่าแต่พระเอกก็รู้ว่าเธอพยายามจะสื่ออะไรที่เรียกเขามาแต่เขาก็ไม่ได้สนใจและขอตัวกลับมาล่าก็เสียหน้าและปล่อยให้พระเอกกลับบ้านไปตอนเดินลงจากคอนโดของมาล่าพระเอกก็ได้เจอเข้ากับบ๊อบเขาเข้ามาทักทายเพราะไม่เห็นพระเอกที่กลุ่มบำบัดเลยตั้งแต่วันนั้นแต่ตัวของบ๊อบเองก็ไม่ได้ไปที่นั่นแล้วเหมือนกันเขาพยายามพูดกับพระเอกว่าเขาเจอกลุ่มใหม่ที่บำบัดเขาได้ดีกว่าแต่บ๊อบก็ยังไม่กล้าพูดชื่อกลุ่มพระเอกเลยรู้ทันทีว่าบ๊อบกำลังหมายถึง Fight Club พระเอกเลยชวนบ๊อบไปที่ Fight Club พวกเขาได้ต่อยกันแต่พระเอกกลับแพ้วันต่อมาไทเลอร์ก็กำลังด่าคนอยู่เพราะทำผิดกฎที่พูดถึง Fight Club นอกสถานที่ไทเลอร์ได้อธิบายว่าพวกเรากำลังหลงในทุนนิยมซื้อของฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็นแล้วเริ่มพูดเกี่ยวกับศีลธรรมอะไรบางอย่างที่เขาคิดว่ามันมากจนเกินไปในสมัยนี้แต่ในจังหวะนั้นเองเจ้าของบาร์ก็เดินลงมาที่นี่แล้วถามว่าใครเป็นคนให้ใช้สถานที่ไทเลอร์ก็บอกว่าเออร์วินที่เป็นพนักงานบาร์เขาบอกว่าให้ใช้ที่นี่ได้แต่เจ้าของร้านก็บอกว่าที่นี่เป็นร้านของเขาเขาไม่อนุญาตให้ใครมาใช้ได้ฟรีไทเลอร์ไม่ได้สนใจและชวนให้เจ้าของร้านมาเข้ากลุ่ม Fight Club แต่เจ้าของร้านก็ปฏิเสธไทเลอร์ก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเจ้าของร้านที่คิดว่าไทเลอร์กวนเขาเลยต่อยเข้าไปที่ท้องแต่ไทเลอร์ก็ยังยั่วโมโหเขาต่อจากนั้นเจ้าของร้านก็กระทืบไทเลอร์จนเลือดอาบแต่เขาก็ยังหัวเราะและยิ้มเจ้าของร้านที่คิดว่าไทเลอร์บ้าไปแล้วเลยกลับออกไปคนอื่นๆก็ช่วยกันหามไทเลอร์ขึ้นมานั่งไทเลอร์เลยให้การบ้านพวกเขาทุกคนว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปพวกเขาทุกคนต้องไปหาเรื่องคนแปลกหน้าถึงขั้นทะเลาะวิวาทแต่เงื่อนไขคือพวกเขาต้องเป็นฝ่ายที่แพ้ทุกคนก็เห็นด้วยตอนนี้ Fight Club กลายเป็นลัทธิอะไรสักอย่างที่สมาชิกทุกคนทำตามคำสั่งของไทเลอร์อย่างไม่มีเงื่อนไขเพราะเขาเชื่อสุดใจว่าคำพูดของไทเลอร์คือที่สุดวันต่อมาการป่วนเมืองก็เริ่มขึ้นสมาชิก Fight Club บางคนเข้าไปที่ร้านขายรถและเริ่มยั่วโมโหเซลล์จนโดนต่อยบางคนก็ฉีดน้ำใส่คนอื่นเพื่อให้ตัวเองโดนต่อยบางคนก็ไล่กวนคนอื่นในเมืองไปทั่วพระเอกที่มาทำงานก็เข้าไปที่ห้องของหัวหน้าและเริ่มทำภารกิจของเขาคือการชวนหัวหน้าให้ทะเลาะด้วยพระเอกขอลาออกและขอเงินล่วงหน้าเป็นเงินก้อนใหญ่ทุกเดือนแล้วเขาจะไม่เอาความลับของบริษัทไปเปิดเผยหัวหน้าเลยจะเรียกรปภมาจับพระเอกแต่พระเอกก็เริ่มชกหน้าตัวเองและพูดเหมือนกับว่าหัวหน้าเป็นคนกระทำเขาเขาเริ่มต่อยตัวเองจนเลือดท่วมหน้า เขาเหวี่ยงตัวเองไปชนของในห้องจนเละพอรปภมาถึงก็เข้าใจว่าหัวหน้าเป็นคนกระทืบพระเอกสุดท้ายพระเอกก็ได้ออกจากบริษัทพร้อมกับเงินก้อนโตและอุปกรณ์มากมายหลังจากนั้นแผนการป่วนเมืองของไทเลอร์ก็เริ่มขึ้นพวกเขาเริ่มไปเขียนคำคนบนป้ายโฆษณาพังของเผาร้านค้าหรือแม้กระทั่งเอายาถ่ายไปผสมกับอาหารนกพิราบแล้วเอาไปโปรยให้พวกมันกินทำให้ในตอนเช้านกที่ท้องเสียก็ขี้ใส่รถของผู้คนในเมืองจนเละจากนั้นไทเลอร์ก็พาพระเอกมาที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งเขาได้หยิบปืนออกมาและเดินเข้าไปลากพนักงานมาที่หลังร้านพระเอกที่เห็นก็เริ่มคิดว่าไทเลอร์ทำเกินไปหรือเปล่าไทเลอร์เริ่มถามประวัติพนักงานคนนั้นเขาบอกว่าเขาอยากเป็นสัตวแพทย์ไทเลอร์เลยเอาปืนขู่แล้วบอกเขาไปว่าให้กลับไปเรียนและถ้าเขายังเป็นสัตวแพทย์ไม่ได้ภายในหกสัปดาห์ไทเลอร์จะกลับมายิงเขาพระเอกก็เริ่มงงว่าตอนนี้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นสิ่งที่พวกเขาทำมันเริ่มไม่ make sense และเริ่มรุนแรงขึ้นทุกวันไทเลอร์อธิบายว่าพวกเราไม่ใช่งานและพวกเราไม่ใช่จำนวนเงินที่อยู่ในธนาคารไม่ใช่รถไม่ใช่ของที่อยู่ในกระเป๋าหมายความว่าเขาพยายามจะปลดปล่อยทุกคนจากโลกทุนนิยมด้วยการให้ทุกคนปลดปล่อยอิสระที่มีอยู่ในตัวเองไม่ต้องสนใจงานไม่ต้องสนใจโลกไม่ต้องสนใจกฎแค่ปลดปล่อยความบ้าที่มีอยู่ภายในจิตใจและเลิกเป็นทาสของตัวเองเท่านั้นเพราะเขาเชื่อว่าการที่คนไม่มีชื่อไม่มีงานไม่มีเป้าหมายนั่นแหละคืออิสระที่แท้จริงวันต่อมามาล่าได้มาหาพระเอกที่บ้านเธอได้ถามเขาว่าเขาเป็นอะไรไปที่ทำตัวห่างเหินกับเธอแต่พระเอกก็ปฏิเสธและพยายามไล่เธอกลับไปมาล่าที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยตัดสินใจออกไปจากชีวิตของพวกเขาวันต่อมาได้มีเด็กหนุ่มมายืนอยู่ที่หน้าบ้านของพวกเขาไทเลอร์ได้เดินเข้าไปหาและบอกว่าเด็กเกินไปและเดินกลับเข้าบ้านมาพระเอกที่เห็นเข้าก็ถามว่าเขาคือใครไทเลอร์ก็บอกว่าเขาคือผู้สมัครถ้าเขาสามารถยืนได้ภายในสามวันโดยไม่มีอาหารพวกเขาจะเข้ามารับการฝึกได้พระเอกก็งงว่าจะฝึกไปทำไมพระเอกเลยเดินกลับมาบอกเด็กหนุ่มว่าคิดว่านี่เป็นเกมเหรอเขาเด็กเกินไปที่จะฝึกและไล่เขากลับบ้านไปแต่เด็กหนุ่มก็ยังยืนเฉยพอตอนกลางคืนไทเลอร์ก็เดินมาบอกกับเด็กหนุ่มอีกว่าให้กลับบ้านไปไม่มีโอกาสหรอกแต่เด็กหนุ่มก็ยังคงนิ่งพระเอกเลยเดินออกมาไล่และหยิบไม้กวาดมาฟาดเขาแต่เขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไปไหนพอวันที่สามพวกเขาก็เดินออกมาไทเลอร์ถามเด็กหนุ่มว่ามีเชิ้ตดำกางเกงรองเท้าถุงเท้าแจ็คเก็ตและเงินค่าทำศพของตัวเองสามร้อยดอลลาร์ไหมเด็กหนุ่มก็ตอบว่ามีไทเลอร์เลยบอกให้เขาเข้าไปในบ้านได้จากนั้นไทเลอร์ก็เดินไปหาบ๊อบที่ยืนอยู่ข้างๆแล้วทำเหมือนเดิมคือการพูดใส่เขาว่าอ้วนเกินไปแล้วไล่บ๊อบกลับบ้านไปซะบ๊อบที่ได้ยินก็กำลังจะกลับบ้านไป พระเอกที่เห็นก็สงสารเลยต้องเข้าไปบอกบ๊อบว่าควรทำยังไงบ้างหลังจากนั้นก็มีผู้เข้าสมัครมายืนอีกหลายคนคนที่ผ่านเข้ามาในบ้านแล้วก็โกนหัวไทเลอร์ก็เดินเข้าไปบอกว่าเหมือนลิงที่พร้อมจะถูกส่งไปที่อวกาศแล้วมันคือการเสียสละเพื่อให้ได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าจากนั้นผู้สมัครที่ผ่านเข้ามาก็เริ่มเยอะมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาไม่มีชื่อเป็นแค่ทหารของไทเลอร์พวกเขาทำตามทุกคำสั่งที่ไทเลอร์บอกโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆพวกเขาเริ่มเข้ามาทำสวนทำความสะอาดบ้านและช่วยกันทำสบู่แต่พระเอกก็ยังสงสัยว่าไทเลอร์จะสร้างกองทัพขึ้นมาทำไมจนวันหนึ่งเขากลับมาที่บ้านก็เจอกับทหารของไทเลอร์ที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่มีข่าวบอกว่าสำนักงานการเงินแห่งหนึ่งถูกกลุ่มมวยใต้ดินจุดไฟเผาหัวหน้าตำรวจบอกว่าเขาจะตามสืบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดพอกลุ่มทหารของไทเลอร์ได้เห็นข่าวก็ตบมือดีใจแต่พระเอกก็ด่าพวกเขาว่าทำอะไรลงไปเพราะตอนนี้มันเริ่มจะมากเกินไปแล้วแต่บ๊อบก็ตอบว่ากฎข้อแรกของ Project Mayhem คือห้ามถามพระเอกก็งงหนักกว่าเดิมเพราะอยู่ดีๆก็มีโปรเจกต์นี้โผล่ขึ้นมาอีกวันต่อมาพวกกลุ่ม Project Mayhem ก็ได้ปลอมตัวเป็นบอยที่งานแถลงข่าวของตำรวจพวกเขาได้จับตัวหัวหน้าตำรวจเข้าไปในห้องน้ำและบอกว่าถ้าไม่เลิกตามสืบเรื่องของกลุ่มพวกเขาจะตัดไข่ของหัวหน้าตำรวจส่งไปให้นักข่าวหัวหน้าตำรวจเลยต้องยอมทำตามพระเอกก็ยืนคิดว่าตอนนี้มันกำลังเกิดเรื่องบ้าอะไรกันอยู่เพราะเขาไม่รู้อะไรเลยในคืนนั้นพระเอกมาที่ Fight Club และคู่ของเขาคือหนึ่งในลูกน้องของไทเลอร์ที่อยู่ใน Project Mayhem พระเอกโกรธมากที่เขาไม่รู้อะไรเลยทุกคนก็เอาแต่หัวเราะเขาเลยต่อยชายคนนั้นไปเรื่อยๆเขาต่อยจนหน้าของชายหนุ่มเละและเลือดออกไปทั่วทั้งหน้าทุกคนที่เห็นก็ตกใจที่พระเอกทำขนาดนี้ไทเลอร์ก็สงสัยเหมือนกันแต่พระเอกก็เดินมาบอกเขาว่าเขาแค่อยากรู้สึกทำลายอะไรที่มันงดงามเฉยๆเขาก็เข้าใจว่าพระเอกกำลังเครียดและอยากปลดปล่อยเขาเลยสั่งให้หนึ่งในลูกน้องของเขาเอารถมาให้พวกเขาทั้งคู่ขึ้นไปบนรถพร้อมกับลูกน้องอีกสองคนไทเลอร์ได้พาพวกเขาขับรถสวนเลนไปบนถนนพระเอกก็ถามว่าไทเลอร์กำลังทำอะไรอยู่แต่ไทเลอร์ก็ถามเขากลับว่าตอนนี้กำลังคิดอะไรก็ให้ระบายมันออกมาพระเอกเลยสารภาพว่าตอนนี้เขาเบื่อเต็มทีแล้วเขาเบื่อทั้งไทเลอร์มาล่าหรือแม้กระทั่ง Fight Club และนั่นเป็นคำตอบที่ทำให้ไทเลอร์พอใจไทเลอร์ก็ได้สารภาพว่าเป็นเขาเองที่ระเบิดคอนโดของพระเอกเขาทำมันลงไปเพื่อให้พระเอกปล่อยวางกับชีวิตไม่ต้องเป็นทาสทุนนิยมและบอกให้พระเอกปล่อยวางจากนั้นไทเลอร์ก็ปล่อยมือออกจากพวงมาลัยและปล่อยให้รถวิ่งไปชนจนคว่ำจากนั้นไทเลอร์ก็ได้พาพระเอกกลับมาที่บ้านวันต่อมาพระเอกตื่นมาเขาก็เจอกับทหารของไทเลอร์ที่กำลังทำสบู่อยู่เขาพยายามถามหาไทเลอร์แต่ก็ไม่มีใครบอกทุกครั้งที่พระเอกเดินไปถามใครก็เจอแต่คำตอบว่า กฎข้อแรกของ Project Mayhem คือห้ามถามเขาที่ทำอะไรไม่ได้เลยหยิบเหล้าขึ้นมากินพอเขาเดินมาที่หน้าบ้านก็ได้เจอกับมาล่าแต่พระเอกก็ไล่เธอกลับไปและบอกว่าตอนนี้ไทเลอร์ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วพอมาล่าได้ฟังก็เสียใจและเดินจากไปในขณะนั้นทหารของไทเลอร์ก็รีบแบกบ๊อบเข้ามาเขาโดนยิงเพราะว่าไปวางระเบิดที่รูปปั้นและทำให้ตำรวจตามพวกเขามาแต่บ๊อบที่อ้วนเลยวิ่งช้าทำให้โดนยิงเข้าที่หัวพระเอกเสียใจมากที่เพื่อนของเขาตายเลยด่าลูกน้องของไทเลอร์ว่าพวกเขาบ้ากันไปเหรอที่ไประเบิดตึกหนึ่งในทหารของไทเลอร์ก็บอกว่าพวกเราต้องทำลายหลักฐานก่อนแล้วพวกเขาก็จะเอาศพของบ๊อบไปฝังที่สวนแต่พระเอกก็หัวเราะและบอกว่านี่มันไม่ใช่หลักฐานนี่มันคือบ๊อบและเขาก็เป็นเพื่อนห้ามใครเอาไปฝังไว้ที่สวนแต่ทหารของไทเลอร์ก็พูดว่าเขาถูกฆ่าใน Project Mayhem เขาไม่ใช่บ๊อบเพราะพวกเราไม่มีชื่อแต่พระเอกก็บอกว่านี่คือบ๊อบแล้วร้องไห้ออกมาพระเอกเลยบอกว่าเขาเป็นคนและเขามีชื่อชื่อของเขาคือโรเบิร์ตพอลเซนเขาตายเพื่องานพอทหารของไทเลอร์ได้ฟังก็เข้าใจว่าเมื่อสมาชิกของ Project Mayhem ตายพวกเขาจะต้องมีชื่อแล้วเริ่มพูดชื่อบ๊อบซ้ำๆพระเอกก็บอกว่าพวกเขาบ้าไปแล้วเขาตัดสินใจไปค้นเอกสารในห้องของไทเลอร์และเจอเข้ากับตั๋วเครื่องบินมากมายวันต่อมาพระเอกตัดสินใจบินไปที่เมืองต่างๆที่ไทเลอร์ไปและเข้าไปที่บาร์ห้าสิบกว่าแห่งเขาได้พบว่าทุกที่เป็นสมาชิกของ Fight Club ทั้งหมดเขาได้ไปถามทุกคนว่ารู้จักกับไทเลอร์ไหมแต่ทุกคนก็ตอบเหมือนกันหมดว่าพวกเขาไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะกฎของ Fight Club คือห้ามพูดถึง Fight Club จนพระเอกมาถึงบาร์แห่งหนึ่งบาร์เทนเดอร์ที่นั่นก็ได้ทักว่ายินดีต้อนรับกลับมาพอพระเอกหันไปก็เห็นว่าสภาพของเขาเละมากพระเอกเลยถามกลับว่ารู้จักเขาด้วยเหรอบาร์เทนเดอร์ก็ถามกลับว่านี่เป็นการเช็คหรือเปล่าพระเอกก็ตอบว่าไม่บาร์เทนเดอร์เลยบอกว่าเขามาที่นี่เมื่อวันพฤหัสที่แล้วแต่พระเอกก็บอกว่าแน่ใจแล้วเหรอว่าเป็นเขาเพราะเขาเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกบาร์เทนเดอร์ก็ได้ถามอีกครั้งว่านี่เป็นการเช็คจริงๆใช่ไหมพระเอกก็บอกว่าเปล่าบาร์เทนเดอร์เลยบอกว่าเขาเป็นคนประทับรอยที่มือนี้ไว้ด้วยตัวเองแล้วโชว์มือขวาที่เป็นรอยแผลเป็นเหมือนของเขาพระเอกก็เริ่มจะบ้าเขากลับมาที่โรงแรมและโทรไปหามาล่าพระเอกได้ถามเธอว่าเราเคยมีเซ็กส์กันไหมมาล่าก็บอกว่าเขาพยายามจะถามอะไรแต่พระเอกก็ยังยืนยันให้เธอตอบให้ได้มาล่าที่โกรธเขาอยู่ก็พูดว่าใช่แน่นอนเราเคยมีเซ็กส์กันแต่หลังจากนั้นพระเอกก็ชอบทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและทำตัวหงุดหงิดใส่เธอแต่ต่อมาเขาก็อ่อนโยนกับเธอมาล่าได้ถามเขากลับว่าเห็นสภาพความสัมพันธ์ของเราหรือยังไทเลอร์พระเอกชาไปทั้งตัวและถามเธอว่าเมื่อกี้เรียกเขาว่าอะไรมาล่าเลยตอบว่าไทเลอร์เดอร์เดนเธอก็ถามว่าเขาเป็นบ้าอะไรแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านจากนั้นไทเลอร์ก็โผล่มาที่ห้อง นั่นทำให้พระเอกเข้าใจเรื่องทั้งหมดว่าไทเลอร์คือตัวเขาเองและไทเลอร์ที่เขาเห็นก็คืออีกตัวตนที่พระเอกสร้างขึ้นมาเพราะส่วนตัวของพระเอกเป็นคนที่ไม่มีอัตลักษณ์ไม่มีความแตกต่างเป็นคนทั่วๆไปที่อยู่ในระบบต่างกับไทเลอร์ตัวตนที่เขาสร้างขึ้นมามีทั้งความกล้าความฉลาดและแนวคิดนอกระบบภาพก็จะย้อนกลับไปให้เราเห็นว่าตั้งแต่ต้นเรื่องพระเอกกำลังคุยกับตัวเองหรือแม้กระทั่งตอนที่เขาสร้าง Fight Club ขึ้นมาเขาก็กำลังต่อยกับตัวเองอยู่และสาเหตุที่ตอนกลางคืนเขานอนไม่หลับบวกกับสภาพของเขาที่เละตอนไปทำงานนั่นก็เพราะว่าเขากลายเป็นอีกตัวตนหนึ่งนั่นก็คือไทเลอร์นั่นเองเขาได้นอนหลับไปและตื่นมาในวันต่อมาเขาจะรีบออกจากโรงแรมและจะกลับไปที่บ้านแต่พนักงานโรงแรมที่เขาเช็คเอาท์ก็บอกว่าเขาได้โทรศัพท์ออกไปตอนตีสองและตีสามพระเอกก็สงสัยว่าเขาโทรไปที่ไหนเลยรีบกลับมาที่บ้านและพบว่าไม่มีใครอยู่ที่บ้านแล้วเขาได้โทรไปหาสำนักงานทุกๆที่ที่อยู่ในแผนที่ของ Project Mayhem เพื่อเตือนว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่มีที่ไหนเชื่อแถมคนของที่นั่นก็ยังเป็นสมาชิกของ Fight Club อีกด้วยเขาที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยรีบมาหามาล่าและบอกให้เธอออกจากเมืองไปมาล่าที่คิดว่าเขามาไล่เธอเลยตัดสินใจว่าจะไม่กลับมาเจอเขาอีกแล้วพระเอกได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจและเล่าเกี่ยวกับ Project Mayhem ทั้งหมดให้ตำรวจฟังแต่เขาก็โดนจับล็อกเพราะตำรวจก็เป็นสมาชิก Fight Club เหมือนกันพวกตำรวจบอกว่าจะตัดไข่ของเขาแต่พระเอกก็บอกว่าเขาคือไทเลอร์และขอให้สั่งหยุดปฏิบัติภารกิจ Project Mayhem เดี๋ยวนี้แต่ตำรวจก็บอกว่าตัวเขาเป็นคนสั่งไว้เองเหมือนกันว่าเขาอาจจะพูดแบบนี้และชมว่าเขากล้าหาญมากและจะเข้ามาตัดไข่ของพระเอกแต่พระเอกก็ขโมยปืนมาและหนีไปได้เขาได้มาที่ตึกที่อยู่ในแผนที่ของโปรเจกต์และได้เจอกับไทเลอร์ที่คอยตามมาปั่นหัวเขาเขาไม่สนใจแล้ววิ่งไปที่รถตู้พอเปิดหลังรถตู้ก็เจอกับระเบิดที่ทำจากสบู่มากมายเขากำลังจะเข้าไปปลดระเบิดแต่ไทเลอร์ก็บอกว่าที่เขาทำลงไปก็เพื่อปลดปล่อยทุกคนออกจากโลกที่บ้าคลั่งแห่งนี้และถีบพระเอกเข้าที่หน้าและหักกุญแจรถตู้ทิ้งพระเอกก็หยิบปืนออกมาขู่แต่เราจะได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดว่าพระเอกกำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ในมุมมองของพระเอกเขาเห็นไทเลอร์และกำลังเดินตามมากระทืบเขาแต่ในความเป็นจริงเขากำลังต่อยกับตัวเองตอนนี้พระเอกพยายามสู้กับไทเลอร์แต่เขาก็แพ้และถูกไทเลอร์จับขึ้นมาที่บนตึกแล้วเอาปืนจ่อไปที่ปากเขาถูกมัดให้นั่งอยู่บนเก้าอี้ไทเลอร์ได้ให้เขาดูว่าตอนนี้เขาได้สั่งให้ลูกน้องไปจับมาล่ามาแล้วพระเอกก็ขอร้องไทเลอร์ว่าเขาจะเป็นคนรับผิดทุกอย่างและช่วยหยุดโปรเจกต์บ้าๆนี้ทีแต่ไทเลอร์ก็สวนกลับไปว่าถ้าไม่มีเขาพระเอกจะมาได้ไกลขนาดนี้เหรอและบอกว่าพวกเราต้องทำมันต่อให้สำเร็จแล้วในตอนสุดท้ายพระเอกจะขอบคุณเขาพระเอกค่อยๆขยับไปหยิบปืนที่ไทเลอร์วางไว้และเอามาจ่อที่ปลายคางขู่ว่าเขาจะฆ่าตัวตายไทเลอร์จะได้หายไปด้วยไทเลอร์ที่เห็นก็ขอร้องและถามว่าเขาต้องการอะไร พระเอกก็บอกว่าเขาอยากให้ไทเลอร์ช่วยตั้งใจฟังเขาหน่อยไทเลอร์ก็ตกลงพระเอกเลยบอกว่าตอนนี้ตาเขาเปิดแล้วจากนั้นพระเอกก็ตัดสินใจจ่อปืนเข้าไปในปากแล้วลั่นไกไทเลอร์ที่เห็นพระเอกทำแบบนั้นก็เลยยอมรับความพ่ายแพ้แล้วตายไปแต่ในความจริงแล้วพระเอกไม่ได้ฆ่าตัวตายเขาแค่ยิงทะลุแก้มไปแต่ไทเลอร์เข้าใจว่าเขาฆ่าตัวตายตัวตนของไทเลอร์เลยหายไปจากนั้นลูกน้องของเขาก็พามาล่าขึ้นมาที่ข้างบนพระเอกเลยสวมรอยเป็นไทเลอร์และบอกให้พวกเขาลงไปรอข้างล่างมาล่าเข้ามาถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นพระเอกก็บอกว่าเขาไม่เป็นอะไรและต่อจากนี้ทุกอย่างจะไปได้สวยแต่วินาทีนั้นมันก็เกิดการระเบิดขึ้นทั่วทั้งเมืองตึกสูงทุกแห่งในเมืองถูกทำลายลงทั้งหมดจากโปรเจกต์เมเฮมและพวกเขาทั้งคู่ก็ทำได้แค่ยืนดูเท่านั้นแล้วหนังก็จบลงสรุปก็คือพระเอกสร้างอีกบุคลิกหนึ่งขึ้นมาชื่อไทเลอร์เดอร์เดนเขาก็คือตัวตนที่ต่างกันสุดขั้วกับพระเอกในทุกๆอย่างและเขาก็รับรู้ว่าจิตใจลึกๆของตัวเขาเองต้องการที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากระบบบริโภคนิยมที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้เลิกใช้เงินกับของฟุ่มเฟือยอย่างแบรนด์เนมเฟอร์นิเจอร์หรูระบบการแลกเปลี่ยนด้วยค่าเงินพูดง่ายๆก็คือเขาอยาก reset โลกกลับไปเป็นศูนย์นั่นแหละครับซึ่งวิธีที่ตัวตนไทเลอร์ทำก็เริ่มจากระเบิดห้องของตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านร้างปลูกผักทำสวนใช้ของรีไซเคิลอย่างไขมันมาทำสบู่ซึ่งทุกอย่างที่ทดลองมัน work ดีเขาเลยตัดสินใจสร้างโปรเจกต์เมเฮมขึ้นมาเพื่อทำระเบิดให้ใหญ่ขึ้นและวางระเบิดเพื่อ reset ทั้งเมืองนั่นเองถ้าใครชอบสปอยหนังมันๆฟังเพลินๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ